ครับผมได้ครับอ่าครับโอเคครับสบายมากครับแปะสวัสดีครับ
คุยกับใครอะครูพี่มีค
คุยกับอาแปะหน้าปากซอยครับ
แปะคนไหนอะแปะแปะขายข้าวมันไก่หรือแปะขายน้ำชา
อ๋อแปะขายน้ำชาครับ
อ๋อแปะขายน้ำชา
ใช่เขาจะให้ช่วยอะไรนิดหน่อย
อ้าวแปะจริงๆเขาเป็นคู่แข่งเรานะ
ไม่เป็นไรครับครับ
เปิดร้านดีกว่า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครูพี่เบิร์ดครับ
ผมครูพี่มีครับ
กับรายการ Art Cafe ครั่บ
อาร์ตคาเฟ
คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะให้น้องๆทุกคนเลยครับ
สำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยครับ
เอากระดาษลังตรงนี้นะครับผมมาประดิษฐ์ชิ้นงานกันดีกว่าเดี๋ยวพี่โตจะทำกล่องขนาดนี้น่าจะทำชั้นวางของได้ จะบอกว่าเป็นเจ้าวานน้อยก็ไม่น่าใช่เพราะเป็นวานใหญ่เลยล่ะ กวางฉันมีความคิดดีๆแวบขึ้นมาล่ะ
ว่าไงจ๊ะ
ฉันว่านะเรามาสอนเด็กๆทำสิ่งของบางอย่างไว้ใช้งานดีกว่าทำจากกระดาษลังไม่กล้าทิ้งน้ำหนักลงมากเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เฮ้ยหนักแปดสิบนะพี่โตหนักแปดสิบนะ
ช่วงห้องเรียนสูงวัยวันนี้นะครับ กับวิชาการทำเก้าอี้จากไม้พาเลทที่ประโยชน์ใช้สอยเรียกว่า คุ้มค่าลงตัวสุดๆ เพราะนอกจากจะใช้นั่งเล่นแบบเก๋ๆแล้ว ก็ยังมีที่สำหรับวางต้นไม้ไว้ประดับน่ารักน่ารักอีกด้วย
โอ้โหคราวนี้
เป็นเรื่องของงานออกแบบ
มีแต่เรื่อง เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้กันเองนี่แหละ
ใช่ครับผม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับร่างกายที่แบบว่าสัดส่วนแค่ไหนที่เราจะใช้ของชิ้นนั้นได้
อ่า ใช่มีเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็มีเรื่องของความสวยงามอ่ะอ่าใช่
ความสวยงามอ่าเขาจะมีอีกคำหนึ่งคำว่า ergonomic
ergonomic
ergonomic ก็คือพวกระยะที่เราใช้งานได้
อ่า
อ่าสมมุติเราไม่ได้แค่ไม่ได้แค่นั่งได้เราต้องเราต้องแบบว่าจับอะไรได้ถึงตามฟังก์ชันตรงนั้นนะครับ
อืม อ่า ใช่เพราะอย่างพูดง่ายๆก็คืออย่างเก้าอี้ทำงานเนี่ย
อ่า
มันต้องสูงเท่าไหร่เพราะว่าโต๊ะทำงานมาตรขนาดมาตรฐานมันสูงเท่านี้เก้าอี้มันควรจะสูงเท่านี้
อ่า ใช่ครับ มันจะมีว่า ลักษณะท่านั่งที่นั่งได้นานอะไรเงี้ยผสมผสมกัน
อ่าใช่ใช่นั่งได้นานมันมีการเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นทุกอันมันจะแบบว่ามีมีความเชื่อมโยงกันดังนั้นมันก็จะมีการศึกษาและข้อมูลที่แน่นอนว่าเก้าอี้ควรสูงเท่านี้โต๊ะควรสูงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เราเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปนั่งอ่านั่งเก้าอี้ตามร้านกาแฟ
อืม
มันจะเราจะนั่งได้ความรู้สึกคล้ายๆกัน
อืม
อ่าอาจจะมีแข็งบ้างนุ่มบ้างแต่ว่าเราจะลงน้ำหนักตัวแบบพรุบเข้าไปอ่ะ
อ่า
ได้ได้ลักษณะประมาณนั้นพอเราไปนั่งเก้าอี้ทำงาน
อืม
เราก็จะนั่งไม่ว่าจะยี่ห้อไหนเราก็จะนั่งประมาณเนี้ย
อ่า ใช่อีกทรงหนึ่งแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าเก้าอี้ซื้อยี่ห้อไหนก็สามารถนั่งกับโต๊ะทำงานเราได้เพราะว่าส่วนสูงมันมีขนาดมาตรฐานอยู่
อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับผมงั้นเราไปดูเมนูแรกก่อนดีกว่าครับอันนี้อาจจะยังไม่ถึงเก้าอี้จะเป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันที่เรากันใช้งาน
ครับผม อืม อืม
สำหรับเมนูแรกของเราจะเป็นที่วางของน่ารักน่ารักกับรายการสอนศิลป์ครับไปดูกันเลยครับ
อืม ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
วานวางของ เอากระดาษลังตรงนี้นะครับผมมาประดิษฐ์ชิ้นงานกันดีกว่าเดี๋ยวพี่โตจะทำกล่องขนาดนี้น่าจะทำชั้นวางของได้
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
สัตว์ทะเลตัวใหญ่ยักษ์วาดวาฬแล้วกันก่อนอื่นต้องทำโครงภาพของวาฬก่อนอันนี้เดี๋ยวพี่โตจะวาดแบบวาดลากเส้นไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาระบายสีทับลงไปอีกทีหนึ่งนะครับเอาแบบให้ได้ให้ได้เต็มเต็มรูปเลยเนาะคือเอาทั้งกล่องเลยอะเพราะเราใช้ตัวใหญ่ไง ประมาณนี้นะครับแล้วก็แถบตรงนี้เดี๋ยวเราแบ่งสีเป็นสีอ่อนกับสีเข้มนะครับแต่ส่วนของสีฟ้าก็คือเอาน้ำเงินหนึ่งส่วนไปผสมกับขาวอีกหนึ่งส่วนนั่นเองนะครับ ต่อไปก็สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ ตรงพื้นที่ขอบๆนะครับเปลี่ยนขนาด ของพู่กันลงมานิดนึง เส้นที่ได้ก็จะคมขึ้นมาหน่อยนะครับตรงเส้นตัดขอบนั่นเองนะฮะ เหลือแค่รอให้สีแห้งเท่านั้นเองนะครับผมเรา จัดการเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยนะแล้วก็ไปตัดออกครับอันนี้กระดาษลังเนาะมีความหนาและมีขนาดใหญ่ขนาดนี้น้องๆสมาชิกชาวสอนศิลป์พี่โจไม่แนะนำนะครับให้ ตัดเองนะฮะเพราะว่า ยากเนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยดีกว่าครับอ่านะครับอันนี้คือตัดออกมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไป นะครับใส่ สี ฟ้าอ่อนเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราเอานำเอากล่องกล่องลังอันนี้อีกกล่องหนึ่งนะเพราะมันเมื่อกี้อันนี้เป็นกล่องใหญ่ใช่ไหมครับอันนี้เรามี กล่องเล็กมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาวางเทียบดูเราจะลากเส้นดูว่าสีน้ำเงินกับสีฟ้าเนี่ยมันตัดอยู่ที่จุดตรงไหนอะไรยังไงนะครับพอได้จุดตรงนี้ มาลากเส้นกันเลย พอได้เส้นข้างในสองเส้นนะครับตรงนี้เราก็จะลากเส้นมาชนกัน เส้นด้านในตรงนี้ก็ทำเหมือนกันเลยระบายสี ประมาณนี้นะครับเราก็จะ ระบายแบ่งครึ่งไปเลยพอแห้งออกมาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับแล้วก็เอา ตัวเจ้าวาฬของเราขึ้นมาวางเลยแล้วก็ด้านหลังนะครับ เราติดเทปกาวสองหน้าไว้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าพี่โตรู้สึกว่าเดี๋ยวมัน โล่งๆอะไรอย่างนี้ไปนิดนึง แล้วก็วาดตาหน่อยนะครับ แล้วแต่น้องๆเลยว่าอยากจะได้ตาประมาณไหน อย่างนี้ก่อนก็ได้เล็กๆอ่าแล้วก็ เพิ่มขนาดแล้วแต่เลยนะครับ สามสี่ วงก็ได้นะครับ ติดโบก็ได้อ่าหรือจะเป็นแทนที่จะเป็นวานสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้จะเป็นสีชมพูได้ไหมอ่าสีชมพูสีแดงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่น้องๆเลยเอาละเรียบร้อยนะครับชั้นเก็บของ จะบอกว่าเป็นเจ้าวานน้อยก็ไม่น่าใช่เพราะเป็นวานใหญ่เลยล่ะ นะครับผมปั๊บอ่าจะวาง ไหมพรมอะไรยังไงไว้ด้านบนนะครับตรงนี้คือของไม่หนักนะครับแล้วแต่น้องๆเลยว่าจะ วางของอะไรยังไงนะครับ
วานวางของชื่อดีชื่อดี
อืม ใช่
มันจะสวยงามมันจะน่ารักน่ารักถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็อยากเอาของเข้าไปเก็บเพราะว่ามันน่ารัก
ใช่ อา ซึ่งเอาจริงๆแล้วการมีรูป วาฬอยู่ด้านหลังกล่องเนี่ย
อืม
เพราะ เพราะความจริงกล่องเนี่ยมันสามารถวางของได้อยู่แล้ว แต่การมีรูปวาฬแปะอยู่ด้านหลัง
ใช่ ตกแต่งอืม
มันไม่ใช่แค่ตกแต่งอย่างเดียวนะ คุณจะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันขึ้นมาเพื่อไม่ให้กล่องมันล้มครับ ซึ่งกล่องเก็บของเนี่ย อ่า เราจะคิดว่าแบบเฮ้ย โอ้โห มันทำง่าย ใช่ มันทำง่ายมากแต่ว่ามันสามารถอย่างที่ครูพี่เบิร์ดบอกสามารถ
อืม ครับ
ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้นะ อันเนี้ยเด็กก็จะรู้สึกว่าสนุกในการเก็บของมากยิ่งขึ้น
ลักษณะเดียวกับที่เด็กไม่กินผักแล้วก็ตัดแครอทเป็นรูปหัวใจแล้วเด็กก็กินอะไรเงี้ยแหละ
อ่าใช่ครับ ก็คือเนี่ยมันคือการออกแบบ
ใช่เอาศิลปะมาช่วย
เอาศิลปะมา มาช่วยในการออกแบบเพื่อส่งเสริมการใช้งานชนิดใดชนิดหนึ่งมากขึ้น
มันมีผลมีผลต่อจิตใจ
ใช่ มีผลต่อจิตใจ โดยการออกแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่สำหรับเด็กอย่างเดียวนะ ก็คือออกแบบสำหรับผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นชั้นวางของที่ดูน่ารัก อย่างเช่น ชั้นวางของของผู้หญิงกับชั้นวางของของผู้ชาย ทั้งที่ความจริงแล้วมัน ใช้เก็บของเหมือนกัน โดยการทำของพี่โจเมื่อกี้นะครับผม
ครับ
มันก็คือการ reuse เหมือนกันนะ ก็คือความจริงเราอาจจะมีชั้นวางของเก่าๆอยู่แล้ว หรือว่ากล่องเก็บเก่าๆ
อืม
แล้วเอามาทำใหม่เพื่อเราจะได้ไม่ต้องทิ้งของนั้นไป
พูดถึง reuse
อ่า
reuse นี่คือ การนำเอากลับมาใช้ใหม่เลย
ใช้ใหม่อ่า ใช่
อ่าแต่ถ้าเป็น recycle recycle นี่อาจจะต้องมาแปรรูป
recycle ต้องผ่านกระบวนการแปรรูป
ใช่อาจจะต้องแบบว่าทำให้มันแยกส่วนก่อนแล้วก็
อย่างเช่นแก้วที่เราจะรีไซเคิลด้วยการทำไปหลอมมันใหม่ขึ้นมา
ใช่ทำให้มันแตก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 แล้วไปหลอมไปล้างก่อนแล้วก็
ใช่ ใช่
หลอมกลับมาเป็นแก้วใหม่โอ้พูดถึง reuse เนี่ยผมนึกถึงเมนูที่สองของเรา
อืม ครับผม
นำเสนอเลยเป็นการเอาของเนี่ยกลับมาใช้ใหม่เหมือนกันพี่โจอีกละ
อืม พี่โจอีกแล้ว
พี่โจคราวนี้มากับน้องพลเขาจะเอากระดาษลัง
อืม
มาประกอบเป็นเก้าอี้แล้วก็มาตกแต่งอะไรพวกเนี้ยรายการสอนศิลป์ครับไปดูกันเลยครับ
อืม ไปดูกันเลยครับ
สอนศิลป์
เก้าอี้สัตว์น่ารัก กวางฉันมีความคิดดีๆแวบขึ้นมาล่ะ
ว่าไงจ๊ะ
ฉันว่านะเรามาสอนเด็กๆทำสิ่งของบางอย่างไว้ใช้งานดีกว่าทำจากกระดาษลังเอาไว้ใช้นั่งเล่นนั่งทำงานนั่งทำการบ้านได้ด้วย
โอ้ยงั้นพี่รับสอนน้องกวางด้วยนะจ๊ะ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับก่อนอื่นนะครับตรงนี้เก้าอี้ของเราของพี่โตจะเป็นสไตล์ยีราฟ
ของคนจะเป็นสไตล์กวางครับผม
สไตล์กวางกวางน้อยกวางน้อยอ่านะครับผมก็
ใช่ครับผม
มาทำเป็นโครงหน้าของหัวก่อนละกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับโตก็จะวาดเป็นเหมือนกับคล้ายๆ ส่วนของเส้นโค้ง
ผมได้เตรียม แบบของผมไว้แล้วครับผม
ตรงนี้มันจะเป็นส่วนด้านบนเป็นคล้ายๆเขาเล็กๆ
ของพลจะทำเป็น สามสิบ เซนติเมตรคูณกับ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ
ส่วนวงกลม สำหรับทำที่นั่งของพี่โตก็ใช้เป็นแบบเหมือนกับแบบขยายของอันนี้ วัดขนาดให้มันออกมาประมาณสัก ด้านละหนึ่งนิ้วอย่างนี้ นะครับมันก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น กะประมาณประมาณเอานะครับถ้าเกิดสมมุติอยากจะให้ละเอียดหน่อยแล้วก็ เติมเข้าไปหลายๆด้าน แล้วก็ลากเส้นต่อจุด โอเคมานี่ครับแล้วก็มาระบายสีกันสีที่ใช้นะครับสีโปสเตอร์
สีแรกนะครับ สีไข่ไก่ครับ สีไข่ไก่ส่วนผสม แดงหนึ่งส่วน เหลืองหนึ่งส่วน ขาวสามส่วนครับ ต่อมาตัวนะครับ ใช้เป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ น้ำตาลแดงส่วนผสม น้ำเงินหนึ่งส่วน เหลืองหนึ่งส่วน แดงสองส่วนนะครับ
สีส้มแต่งลายนิดหน่อยนะครับสำหรับสีส้มเหลืองหนึ่งส่วนแดงหนึ่งส่วน
ตรงเขานะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ส่วนผสม แดงหนึ่งส่วน เหลืองหนึ่งส่วน น้ำเงินสองส่วนนะครับ
มาเก็บรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับตรง ขอบขอบมุมมุมรอให้สีแห้งอย่างที่บอกไป ส่วนชิ้นข้างล่างนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ อันนี้คือที่เว้นที่จะเว้นว่างไว้ตัดออกไปนะครับเดี๋ยวก็ไประบายสีเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับเรียบๆแบบนี้นะครับผม ชิ้นแบบนี้ ทำทั้งหมดหกชิ้นแต่ว่า สามชิ้นมาประกบกันเดี๋ยวเราจะมา ปรับมุมตัดโค้งเก็บรายละเอียดแล้วก็มาประกอบกันนั่นเองเดี๋ยวมาดูว่าวิธีการประกอบจะประกอบอะไรยังไงนะครับผมอ่ะเรียบร้อยตรงนี้เอาละครับสีแห้งออกมาเรียบร้อยแล้วนี่แบ่งส่วนออกมานะครับตรงนี้นะครับ
ครับผม
วงกลมสามชิ้นอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับแบบทาสีข้างเดียวด้านเดียวนะครับสองชิ้นแล้วก็อาจจะมีชิ้นตรงกลางที่ไม่ต้องทาสี แล้วก็หัว บอกสองข้างเห็นไหม ทากาวประกบกันเลยมา ขั้นตอนต่อไปมันจะมีส่วนที่จะใช้ในการประกอบนั่นเองนะครับผมเราจะใช้การล็อกเข้าด้วยกันด้วยการบากนะครับผมเราจะต้องตัดให้มีความหนานะครับความหนาก็เท่ากับขนาดของตัวกระดาษลังอ่าแล้วก็ตัดเก็บมุมหน่อยนึงนี่ตรงนี้ของพลก็ตัดโค้งเก็บมุมเรียบร้อยนะครับผมเวลาประกอบก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอ่ะของพี่ตัวก็มีอันที่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผมไปดูกันมา
เรียบร้อยครับผม
นี่ ครับผมอย่างที่บอกไว้นะครับบากไว้เข้ามาลึกหน่อย ลวดลายทำแบบนี้นะครับผมอ่ะมาเริ่มลองประกอบกันดู
เดี๋ยวพลขอวาดหน้ากวางอะนะครับ
ปึ๊บประกอบกันได้อ่าเห็นไหมครับ
เรียบร้อยครับผม
และหลังจากนั้นเราก็มาวางส่วนที่เป็นที่นั่งด้านบนแล้วก็ทากาวแปะ อ่าแบบนี้ถ้าอยู่ตรง อ่าระหว่างร่องปุ๊บมันก็จะเสียบเข้ามาได้ แบบนี้ เอาละของพี่โตก็เสร็จเรียบร้อยอาจจะต้องอย่าเพิ่งขยับอะไรมากนะครับตอนนี้ใช้เวลาให้กาวเซ็ตตัวหน่อยของพลก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ่าแต่ว่าของพลจะเป็นเก้าอี้ที่ดูเล็กกว่านิดนึงอาจจะเป็นน้องๆสมาชิกสอนศิลป์ที่ยังเด็กกว่าหน่อยนึงเฮ้ยชึบฮึบ
โอ้โห
โอ้ยมันกล้าทิ้งน้ำหนักลงมากเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
อื้อหือกุ้งกิ้ง
มันก็คล้ายๆกับงานประดิษฐ์ตอนเด็กๆผมเคยทำนะต้นคริสต์มาสทำต้นคริสต์มาสเป็นแบนๆมาสองอันแล้วก็ซ้อนกัน
อืม อ่า
แล้วเพื่อมันจะได้ตั้งได้มันสามารถรับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ผม
โดยวัสดุของกระดาษลังหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับครูพี่เบิร์ต
carton card คืออย่างนี้ผมเดี๋ยวอธิบายก่อนว่ากระดาษลังที่เราเห็นกันเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นลังขวดน้ำหรืออะไรที่มันดูรับน้ำหนักได้เยอะๆซ้อนกันได้เยอะๆเนี่ยคือกระดาษมันมันประกบกันด้วยหลายๆ
อ่า หลายๆ layer อืม
มันมีโครงสร้างหลาย layer อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันจะมีสาม layer คือเป็นตัว
อืม
top บนแล้วก็มีลอนตรงกลางแล้วก็เป็นตัว
อ่า ใช่
top ล่าง
ใช่ครับ
ทีเนี้ยถ้ามีอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นไปอีก
อืม
สังเกตไหมครับเวลาแบบว่าเราเห็นกล่องกล่องลังที่แบบไม่ว่าจะใส่กระป๋องสีหรือใส่ขวดน้ำใส่อะไรเนี่ย
อืม
มันพับแค่พับงอแค่เนี้ยครับ
อืม
พับหักเก้าสิบองศาเนี่ย
อืม
มันสามารถซ้อนขึ้นได้ไม่รู้กี่ชั้น
ใช่แล้ว
เพราะตรงเนี้ยมันคือตัวที่แข็งแรงมาก
ใช่เป็นตัวรับน้ำหนัก
ใช่แต่คืออุ้ย
อุ้ย ใคร
อะไรวันนี้มีอะไรวันนี้มีอะไร
ใครใคร เฮ้ย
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 อาปาหงุดหงิดตลอดเลยครับตอนเนี้ย
ทำไมอะครับ
อ่ะเป็นอะไรครับ
เมื่อเช้าไงครับ
ครับผม
ครับ
อาปาโทรหาใครสักคน
ฮะผมเองครับ
อา อาปาฝากมาบอกว่า
อืม
ทำไมไม่รับโทรศัพท์
อ้าว สงสัยอ้วนอะรับถ่ายรายกังอยู่อะแล้วผมจะพูดจีนทำไมเนี่ยนั่นมันบทอาป้าเอออาป้าฝากมาบอกว่าอะไรบ้างครับ
อย่าลืม
อ๋ออย่าลืม
อย่าลืมให้ทำอะไร
อ๋อเก้าอี้ครับ
อ่ารีบทำนะ
ครับผมเอาคุณยังเป็นไม่ได้พูดกลางเหรอครับเนี่ยกลับมาก่อน
เสียงอาปายังอยู่ในหัวผมเลยครับ
อ๋อขอขอโทษจริงๆครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
รีบทำนะครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าอะไร
อ๋ออ้วจับตาลือดูอยู่นะอย่างเงี้ย
อาแปะรอนั่งอยู่
อ๋อโอเคครับ
ผมงงหลายเรื่องมากเลยนั่นลูกกระแปะ
เออ
เหรอที่มาทุกครั้งไอ้น้องกริ่งเนี่ย
อืมน่าจะใช่นะครับ
แล้วเมื่อกี้อาแปะที่โทรคุยกับคุณนี่
ผม อ๋อ
ก็คือเตีย
น่าจะใช่ครับ <laughs> ก็เขาโทรมาก่อนที่รายการเราจะเปิดนิดเดียวเองเลยครับ
แล้วเขาบอกอะไรครับ
อ๋อเขาบอกว่าให้เราอะออกแบบเก้าอี้ให้ร้านเขาหน่อยครับโดยโจทย์ก็คือเก้าอี้ สำหรับร้านนั่งรอชาแต่เป็น outdoor นะครับและสามารถทำให้ลูกค้ามีความสุขกับการนั่งได้
ด่วนใช่ไหม
ใช่ครับดังนั้น เรามาลองออกแบบกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะโจทย์ว่าไงนะครับ
โจทย์อย่างแรกครับเก้าอี้
ครับผมเก้าอี้อ่ะเก้าอี้สำหรับ
เก้าอี้ เก้าอี้นั่ง outdoor ครับ
โอเค
อ่า
อะไรอีก
แล้วก็ลูกค้า happy โดยคำที่ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะ happy ตรงที่อ่าลูกค้าส่วนใหญ่อะที่มานั่งร้านกาแฟอย่างเงี้ยอยากจะมีปลั๊กเพื่อชาร์จเพื่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบเรามานั่งรอเราเฮ้ยแบตจะหมดแล้วทำไงดี
ก็คือเป็นเก้าอี้สำหรับร้านชาแต่อาแปะเป็นเก้าอี้กลมๆเองนะ
อ่า อ่าเราต้องทำให้ได้ดิ
อ่าโอเคโอเค
แล้วก็ แล้วก็อย่างน้อยเป็นเก้าอี้เนี่ยถ้ามันมีปลั๊กแล้วใช้ไฟบ้านมันคงไม่ได้เราอาจจะเป็นโซลาร์เซลล์ไหมหลักการที่ผมใส่โซลาร์เซลล์เข้าไปในเก้าอี้โซลาร์เซลล์จะอยู่ตรงที่นั่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับการที่ไม่มีลูกค้ามันจะชาร์จแบตแต่การมีลูกค้ามานั่งปุ๊บอ่ามันจะเริ่มหยุดชาร์จดังนั้นลูกค้าจะไม่สามารถนั่งนานได้
เพราะแบตหมด
ใช่แล้ว
ปุ๊บ อ่านี่เป็นเก้าอี้ละ หลักๆของตัวเก้าอี้เนี่ยมันจะมีสองชิ้นเองครับ
อืม
ชิ้นที่รับที่รับก้นกับชิ้นที่
รับน้ำหนัก
ที่รับหลัง มันก็ต้องมีความความจะเป็นแอ่งอยู่นิดนึงอ่ะเพื่อให้นั่งแล้วไม่ไหล
อ่า อ่าฮะ
ตรงดำๆนี่กันเป็นโซลาร์เซลล์ ผมไม่เคยเห็นโซลาร์เซลล์เป็นโค้งๆนะคุณเคยเห็นปะ
ไม่เคยนะ
อ่ะมีนี่แหละโค้งอันแรกนี่แหละ แต่ก็แต่ก็เป็นที่จับนะ
เท่จัง อืม
ทีนี้สิ่งที่มันจะต้องมาคู่กันกับตัวพนักเนี่ย ก็คือ ขา อ่า อ่าอะไรประมาณนี้ อ่ะ สมมติถ้าคนนั่งอ่ะคนนั่ง อ่ะสมมติตรงนี้เป็นโต๊ะนะ
อ่าฮะ
อ่าอันนี้เป็นโต๊ะแล้วก็ถึง ถ้วยกาแฟ
แล้วตัวปลั๊กอยู่ไหนพี่ตัวปลั๊กตัวปลั๊ก
เป็น
เป็นรูปลั๊ก
เป็นรูปลั๊กใช่
อ่า ยู เอส บี ยู เอส บี ด้วยกัน
เป็น
สำหรับชาร์จมือถืออ่า
อ่า อะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยอะ
อ่า
หลักๆมันมีแค่นี้เองครับถ้าถ้าน้องๆจะลองเอาเฟอร์นิเจอร์เอากระดาษ คาร์ตอนมามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์คือระยะช่วงนี้ครับที่เขาที่เขาเป็นห่วงกันนักหนาว่าจะนั่งได้หรือเปล่า
ครับผม อืม
อ่าง่ายสุดถ้าเกิดเราจะนั่งเองก็วัดจากเก้าอี้ที่มีอยู่แล้วก็ได้
ไม่วัดจากเก้าอี้ที่เราคิดว่านั่งสบายที่สุดว่ามันสูงมาเท่าไหร่
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นไงครับ
นั่นแหละ
งานออกแบบเก้าอี้
เหนื่อย อ๋อไม่ใช่ แต่เอาจริงมันใช้ได้จริงนะ แต่ว่าเราอาจจะต้อง
จริงเหรอ
ใช่ใช้ได้จริง แต่ว่าเราอาจจะต้องปรับรูปแบบมันนิดหน่อยเพื่อแบบว่า smooth ยิ่งขึ้น
อ่า
อย่างเช่นแบบเอ้ยเก้าอี้พับหรือแปะอาจจะอยากไม่อยากได้แบบพับอ่าเป็นเก้าอี้แบบนั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องๆอย่าเพิ่งเอาไปทำตามแบบเป๊ะๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆวิธีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์มันจะต้องแบบ ผ่านกระบวนการคิดกระบวนการทดลองหลายๆอย่างอย่างเช่นจังหวะของ
ใช่ครับ
curve ที่จะที่จะก้นเราจะไปรับหรือหลังเราจะไปรับเนี่ยมันไม่ได้ลากเส้นแล้วก็จบเลย
ที่คุณนั่งอ่า ใช่หรือว่าจะเป็นแม้กระทั่งแบบไอโซลาร์เซลล์อันเนี้ยต้องลองทำขึ้นมาจริงๆก่อนว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ โอ้โหแล้วกลกลไกแต่ละอย่างคือโซลาร์เซล่ล์มันก็ต้องมันก็ต้อง
ใช มันต้องมีองศาในการรับแสงของมันด้วย
แล้วก็มีสายไฟ
ใช
อะไรพวกนี้มันจะอยู่ยังไงกับโครงสร้างข้างในคืออันนี้มันเราเราออกแบบไปเขินๆ
่ ใช่ คร่าวๆคร่าวๆครับผม
พูดถึงการออกแบบเก้าอี้ พูดถึงการใช้งานอะไรพวกนี้
อืม
เราเราสามารถที่จะประยุกต์โดยการใช้วัสดุเก่าๆที่อ่ะอย่างอย่าง
ที่เรามีหรือว่าเหลือใช้
ใช่อย่างเช่นไม้เก่า
อืม
เอาไม้แบบไม้ผนังไม้อะไรแล้วถ้าเกิดมันสามารถจะมาประกอบเป็นเก้าอี้ได้มันก็สามารถทำได้ครับเข้าเมนูที่สามดีกว่า
อ่า ใช่ ครับผม
<laughs> เมนูที่สามเป็นการเอาใช้ไม้เก่าเนี่ยนะครับมาประกอบเป็นเก้าอี้แต่ว่าจะมีดีไซน์อะไรเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไป
อืม อืม น่าสนใจ
ไปดูคุณลุงคนนี้ครับกับรายการลุยไม่รู้โรยไปดูเลยครับ
ครับผม ไปดูเลยครับ
ช่วงห้องเรียนสูงวัยวันนี้นะครับ กับวิชาการทำเก้าอี้จากไม้พาเลทที่ประโยชน์ใช้สอยเรียกว่า คุ้มค่าลงตัวสุดๆ เพราะนอกจากจะใช้นั่งเล่นในบ้าน ในสวนแบบเก๋ๆแล้ว ก็ยังมีที่สำหรับวางต้นไม้ไว้ประดับน่ารักน่ารักอีกด้วย และผู้ที่จะมาสอนวิชาให้กับเราในวันนี้ก็คือพี่โกณัฐนันท์สอนศรีชน คนเก่งคนเดิมคนนี้แหละครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนมาดูวัสดุกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือไม้พาเลทนะครับ ไม้พาเลทความยาวที่ประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับหนึ่งมัด เราจะทำเก้าอี้ได้ตัวหนึ่งพอดีเลย ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะต้องตัดไม้ก่อนนะครับ ขนาดไม้ที่เราต้องการของเก้าอี้เนี่ย เราจะทำเก้าอี้ขนาดที่แค่ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะครับ ที่นั่ง นะครับ หลังจากเราตัดไม้เตรียมไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่พื้นนั่งขาหน้าขาหลังนี่นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาประกอบตัวที่เป็นพื้นนั่งก่อนนะครับ เราก็ใช้ตะปูนะครับ ตอกเลยนะครับ นิ้วครึ่ง พอเราได้พื้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะ ยึดขาหน้านะครับแล้วก็ขาหลังนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้เราจะใช้ใช้สว่านนะครับกับเกลียวนะครับ นะครับหลังจากเราได้ขาหน้ายึดขาหน้าเสร็จนะครับคราวนี้เรามายึดขาหลังนะครับขาหลังจะเห็นได้ว่าไม้จะยาวกว่าก็คือหกสิบเซนเราต้องมาวัด ขึ้นมาสี่สิบห้าเซนให้เท่ากับขาหน้าก่อนนะครับ
ขั้นตอนต่อมาจะประกอบส่วนที่เป็นกระบะด้านหลังสำหรับวางต้นไม้
นี่นะครับพอเราได้ขาหน้าขาหลังแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาทำตัวกระบะนะครับที่สำหรับไว้ปลูกต้นไม้นะครับ ก็คือเอาไม้ตัวที่ยาว สี่สิบสองเซนครึ่งนะครับ
และประกอบแผ่นไม้ที่เหลือสำหรับกันโยกครับ
นะครับคราวนี้เหลือไม้สองชิ้นนะครับที่ความยาวสี่สิบเซนนะครับ ก็คือ นะครับเราจะมาใส่ กันโยกนะครับ เสร็จแล้วนะครับเก้าอี้จากไม้พาเลทของเรานะครับไม้หนึ่งมัดนะครับเราสามารถทำเก้าอี้ได้หนึ่งตัวพอดีเลยครับ ไม่เหลือเศษเลยนะครับ
จากไม้พาเลทธรรมดาธรรมดานำมาวัดตัดประกอบจนได้ออกมาเป็นเก้าอี้ไม้ไอเดียเก๋ทำเองได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ
ก็คือแบบว่า
เออก็ก็ดี
เออน้องๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวใครจะทำเฟอร์นิเจอร์เองได้ทุกคนอ่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยซึ่ง
คือถ้าดูดีๆมันมันก็เป็นโครงสร้างง่ายๆนะฮะก็เป็นแผ่นประกบกันอย่างเงี้ยมันก็ก็สามารถทำเป็น
ใช่ครับ
ทำเป็นเก้าอี้ได้ละแต่ว่าอาจจะนั่งไม่ได้แบบสบายเหมือนเก้าอี้ที่มี curve รับก้นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แต่ซึ่งเอาจริงๆแล้วการที่เราเรียนรู้เรื่องการออกแบบหรือว่าเรียนรู้เรื่องของโครงสร้างของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่
ครับ
สมมุติว่าเราอยากได้เก้าอี้แต่เก้าอี้ที่เราอยากได้เนี่ยมันไม่มีขายสมมุติว่าผมเป็นศิลปิน
อ่า
ที่ต้องวางของข้างขวาตลอดเวลา
อ๋อ
และเก้าอี้อะไรจะมีที่วางของข้างขวาแบบพอดีอย่างนี้อ้าวผมก็ต้องทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า custom custom เอา
custom ครับ
เป็นอาชีพที่แบบว่า เหมือนทำรายได้ได้เยอะมากเลยนะ
อ่าใช่ครับ
อ่าถ้าถ้าเป็นแนวของการศึกษาบ้านเราก็
อืม
จะเป็นเอ่อแผนกทำแผนกที่ผมเรียนมาคือออกแบบอุตสาหกรรม
อืม
ก็จะมีมีออกแบบ Product ซึ่งหนึ่งใน
อืม
Product ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วย เรามาลองแนะนำศิลปินต่างประเทศที่ออกแบบเฟอร์นิเจอร์เป็นดีไซเนอร์เนาะสองคนนี้เป็น
ได้เลยครับ
เป็นตำนานเลยการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ยุคยุคใหม่
อ่า
แต่ละตัวนี่คือออกแบบมานานมากแล้วนะแต่ว่าเรายังเห็นคือเรามองตอนนี้ก็ยังดูใหม่อยู่
ใช่ครับ อ่าก็ยังดูรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แปลกตาเก่าอะไรขนาดนั้น
ใช่ เขาจะใช้วัสดุที่แบบขึ้นรูปมาเป็นมาเป็นโค้งมาเป็น curve ที่สำหรับรับร่างกายเรา
อ่า ใช่ขึ้นรูปเป็น
ไอ้ที่ผมที่ผมบอกว่าตัว curve ที่ใช้รองรับหลังแล้วก็แล้วก้นเนี่ยคือสำคัญมาก
หลังและก้นช่วงก้น
เพราะมันจะนั่งได้นาน เบาะก็ทำให้นิ่ม แต่ curve ที่รับเนี่ยทำให้เราแบบว่าเหมือน
ใช่
support ตัวเราได้
support เรื่องโครงสร้างกระดูกของเรา
ใช่ครับผม อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักออกแบบชาวเยอรมัน เขาจะใช้รูปลักษณ์หรือว่าลักษณะของธรรมชาติเนี่ยความ
อืม
คดงอความแบบไม่สมบูรณ์ของธรรมชาติเนี่ยก้านไม้กิ่งไม้มาทำเป็นแบบขาตั้งอะไรพวกนี้แต่จริงๆเป็นเหล็กนะ
อืมบิดเบี้ยวอ่า อืม อืมใช่
อ๋อ
ดูเอาจริงๆดูมีความเป็นเซนเหมือนกันนะมีความไม่สมบูรณ์สไตล์แบบเดียวกับการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ของญี่ปุ่นเหมือนเหมือนเคยเห็นถ้วยชาของญี่ปุ่นไหมที่เขา
อืม อ่าอ่าใช่ใช่
มีความแบบว่าไม่เรียบรกคุรกคุสไตล์อืม
รกขุอ่าแต่ตรงนี้คือคือมันเหมือนกับ กึ่งกึ่งว่าจะโชว์สัจจะวัสดุเพียงแต่ว่า
อ่าแต่ก็
มันมันไม่ใช่ไม้แหละมันเป็นเหล็กแต่ว่าเขาทำให้ดูเหมือนรู้สึกว่าเป็นไม้ที่เราดูจากเว็บไซต์เนี่ย
อ่าทำเป็นเหล็กมันมันอ่าใช่ ครับผม
มันก็มีรูปแบบอะไรใหม่ๆที่จริงๆเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าน้องๆได้ไปลองค้นดูว่า ตัวเฟอร์นิเจอร์แบบใหม่เนี่ยของปีสองพันยี่สิบ
อืม
ก็ได้ สองพันยี่สิบเอ็ดก็ได้ดูว่าเขามีเทรนด์แบบไหนมีรูปร่างหรือดีไซเนอร์คนไหนที่ที่กำลังมาแรง
อืม อืม
น้องอาจจะแบบมี inspire ในการออกแบบเฟอร์นิเจอร์
ขอแค่เราคิดมองในสิ่งที่มันใหม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แรกๆอาจเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหใครจะชอบแต่ไม่แน่คนอาจจะชอบก็ได้
อืม ก็ลองดูครับ น่าจะมีอะไรใหม่ๆได้ ถ้าเกิดน้องๆได้ลองแบบเปิดหูเปิดตา
ครับผม
ครับผม แล้วมาดูกันว่าคราวหน้าเนี่ยอาร์ตคาเฟ่ของเราจะมีอะไรใหม่ๆให้น้องอีกครับ
อืม ครับผมและกลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการ Art Cafe
อาร์ตคาเฟ่สำหรับวันนี้
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ